L
ซออี
elephant
ลอ
ซิ
ซิล
Pencil
pen
Pencil
good อ่ะ long pencils ดินสอยาวๆ long pencil มีใครเขียนว่าคำตอบด้วยอ้าว long เอ้ยตัวนอนหนูไม่ต้องมา เวลาเราเห็น ng ก็เป็นงองูเลย
มันตายแล้ว
เออ
ผสมกัน
ผสมกันใช่เป็นคำผสมกัน ไหนดูซิ long pen
สระอีไม่ต้องมีใช่ไหมอ่ะ
อ่านว่าอะไร
ลอ
Good เอา draw long pencils ไหนสระอี ก็นี่ไงสระอี หนูก็เขียน long ก่อนเอา long ก่อน
Teacher
ครับผม
อันนี้มันมีรู้สึกมี
มีอยู่ข้างหลังเป็นกอไก่ เออ pen
จอจาน
ซออี
รอซิล
ถูกต้องอ่านว่า
ซิล
อ่านคำหน้าด้วย
รอลิงออ่างองู
อ่านว่าอะไรอ่ะ ลอลิงอ่านงองู pencil เลย long
เพนซิลลอง